ทีนี้ผมกับการเจนะวันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire ครับ ก็จะ มาดูกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่มานานนั่นแหละแต่ผม เฮ้ยนี่ ทุกกิจกรรมที่เป็นกล่องสุ่มนะ แต่ ว่า สิ่งผมอยากได้สุดก็คือหนวดนะดู นี่190แต่ผมไม่ได้อยากได้หนวดนี้นะ มันก็ดูออกง่ายอยู่มั้ง
น้องนั่งแต่ไอ้พี่แล้วรถไอ้เบนซ์แล้วน้องเลย
คือเจ็บ
เรื่องเรา
เดี๋ยวว่าเราเปิดกล่องกันดูดีกว่า
ว่าอย่างมันก็ไปกับไอ้เบนซ์ไป ไอ้เบนซ์จะไปพวกกันนั่นเรากลับมากับแม่
โ
แค่ปล่อยผมตัวน้อง
อ้เจ็บ ถึงไหมเนี่ย
มัน
เอา กอก
พี่มองเราเดี๋ยวนี้
มา
ถ้าเรากูว่าขาย
โป้ง
ก็อย่า
โป้ง โอ้ยเท่าไหร่เนี่ย ชุดดีแท็กชุดดีแท็ก
PUKANKIZ เอาลูก
10:19ครับ ชุดดีแท็กต้องมา
เอายังเตี่ยงไปอ่ะ
ชุดดีแท็ก ให้ภาษาอีก8กล่อง
โคตรเขาต่อคอขาดอยู่เราไปนั่งที่โพสต์นั่นยาของคอมันก็ลงเสียเนาะ
เพชรหมดจริงๆนะ เพชรหมดจริงๆนะนี่เพชรหมดจริงๆ มาเลยอีกแค่4กล่องวะ เออได้แน่นอน ได้แล้ว ชุดดีแท็ก ป้อง กูได้แล้วกูได้แล้ว ชุดดีแท็กได้พอดีเจอกันบ๊ายบายครับกินไม่จบละ